สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ MG Extender นะฮะ เป็นตัวโฉมแรกแต่ ปีสุดท้ายปี 2021 เดือนกรกฎาคม 2021 กรกฎาคมเป็น cab Open Cab นะฮะ เครื่องดีเซล 2,000 ประหยัดนะ เครื่อง 2,000 รถรุ่นใหม่ๆก็จะ save CC ลงมา ให้เล็กลง คันนี้ได้ล้อนะฮะ ได้ล้อจัดทรงท่อเลสทั้งเส้น เครื่องเสียงชุดใหญ่นะฮะ เครื่องเสียงชุดใหญ่เลย เครื่องเสียงนี่แอม2ตัวปี นะฮะ sub 12 นิ้วคู่หน้าไอ้ไม่ใช่คู่หน้าดิยัด ใต้เบาะ cab ล้อยัดที่เบาะ cab เลยตีตู้เลยอะฮะตีซาวเลย ตีซาวเลย <coughs> ล้อขอบ 18 นะครับล้อขอบ 18 สีขาวเดิมรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงไมล์ 80,000 MG EXTENDER นะฮะ ก็จะมีรอยนิดนึงเราจะเก็บไว้ให้ลูกค้าดูนะฮะว่าคันนี้ไม่เคยชน ไม่เคยพ่นสี แต่มีเยอะสุดมีหนักสุดแค่นี้ฮะถอยหลังไปโดนนิดนึงกริบ นะฮะเดี๋ยวเราทำให้นะครับเรายังไม่ทำเพราะว่าเราจะใช้คำว่ารถคันนี้ไม่เคยพ่นสี นะฮะ รถคันนี้ไม่เคยทำสีตั้งแต่ป้ายแดง ปี 2021 เราขาย 269,000 บาทนั่นหงายท้องเลย จริง ขายสดนะราคาสดนี่แหละ ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ 269,000 บาทเฉพาะซาวนี่ก็เฉพาะชุดเครื่องเสียงนี่ก็หึมเลยนะเดี๋ยวเปิดให้ฟังแต่เปิดไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนมันออนไลน์ไม่ได้เดี๋ยวนี้ ก็ล้อกับเครื่องเสียงนี่ก็น่าจะมี หลายหมื่นอะหลายหมื่นอะล้อกับเครื่องเสียงนะคุณมาไปก็ไม่ต้องทำอะไร นะฮะ เบาะนี่เดิมๆรถปี 2021อะฮะ 80,000 โลรถมือเดียว ใหม่อยู่แล้วอะก็เหมือนรถป้ายแดงอะ แอร์เย็นเจี๊ยบไมล์ 80,000 ไฟโชว์นี่เพราะว่าเราถอดเบาะไปฟอกทำความสะอาดนะฮะพอใส่ปุ๊บแล้วไฟโชว์เดี๋ยวเข้าศูนย์ไปเช็คไปลบให้ มันจะ มีขึ้นอยู่ในศูนย์เลยว่า ไฟโชว์เพราะอะไรวันที่เท่าไหร่นะฮะเราก็จะไปลบให้ นะคันเกียร์ใหม่ๆนะฮะรถมือเดียวป้ายแดงแอร์แบ็คคู่ นะฮะแอร์แบ็คคู่กระจกไฟฟ้ามองข้างปรับไฟฟ้า central lock นะฮะมีหมด มีหมด เครื่องเสียงนี่สะใจแน่นอนได้เครื่องเสียงไปนี่ก็คุ้มแล้ว Open Cab นะฮะขึ้นลงสะดวก Open Cab มองข้าง พับไฟฟ้าไอ้ไม่ใช่ปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว นะฮะเครื่อง ไม่ต้องบอกว่าเครื่องดีหรอกเพราะว่ารถปีเดียวรถปีกว่า 2021 เดือนกรกฎา นะฮะ เครื่อง 2,000 ประหยัดแน่นอน 2,000 เทอร์โบ เดิมหมดฮะลืมบอกเดิมหมดก็ผมใช้คำว่าไม่เคยพ่นสีตั้งแต่ป้ายแดงไง ไม่ต้องบอกไม่ต้องชี้หรอกเพราะว่ามันไม่เคยพ่นสีตั้งแต่ป้ายแดง นะฮะ ไม่เคยทำสี ตั้งแต่ป้ายแดง สวยๆหล่อๆเลย ปี 2021 เดือนกรกฎา นะฮะ เดือนกรกฎา open cab นะขึ้นลงสะดวกเลยนะฮะขึ้นลงสะดวก open cab นะฮะเกียร์ธรรมดา เครื่อง 2,000 ดีเซลเทอร์โบ นะฮะปี 2021 269,000 บาทเอาเข้านั้นพอนะฮะอย่าเอาเยอะ 269,000 บาทรถปี 2021 แต่ไม่ใช่เงินดาวนะเงินสดนะ ก็จัดไฟแนนซ์ได้ 269,000 บาทก็ผ่อนตกเดือนละ 5,000 กว่าบาท 7 ปีไปเลย 5,000 กว่า ใช่ป่ะใช่ 5,000 กว่า 5,800 6 ปีเอง ใช่ป่ะใช่ 4,000 5,000 5,000 กว่าบาท 6 ปี 5,000 กว่า 6 ปี นะ ระวังมิจฉาชีพด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะใครที่ไม่เอาจริงนะฮะไม่ต้องทักติดแบล็คลิสต์ไม่ต้องทักสนใจไม่ต้องพิมพ์ว่าสนใจสงสารแอดมินนะแอดมินตอบไม่ไหวพอแอดมินตอบนู่นตอบนี่ตอบนั่นบอกเอ้ยเอาไว้ก่อนดีกว่ายังไม่พร้อมไอ้แม่ย้อยแล้วมึงจะทักมาทำไมนะฮะก็ ไม่ต้องทักนะฮะต้องเอาจริงๆแล้วค่อยทักนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะค่อยๆทยอยตอบนะครับติดแบ็คลิสต์ไม่ได้นะครับยิ่ง MG ด้วย ขอเครดิตดีนะครับเงินเดือนไม่เกิน 15,000 ขอคนค้ำ นะฮะ1คนมีสลิปเงินเดือนนะฮะคนค้ำก็ต้องดีด้วย มีสลิปเงินเดือน คนซื้อเงินเดือนเกิน 15,000 ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับผ่อน 5,000 กว่าบาท ผ่อน 5,000 กว่าบาทรถปี 2021 นะฮะผ่อน 5,000 กว่าบาทตายเลย หล่อๆจัดทรง